ลองใช้กล้องส่องปลาใต้น้ำครั้งแรกมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงไปก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับอ๋อมีใครมีความฝันแบบผมไหมความฝันที่แบบว่าอยากจะดูปลาใต้น้ำมันมีปลาอะไรมั่งแล้วปลาเนี่ยมันกินยังไงเฮ้ยเฮียแค่คิดก็น่าสนใจแล้วอันนี้ก็เลยมีโอกาสได้นี่ครับกล้องส่องปลาใต้น้ำกล้องกล้องดูใต้น้ำกล้องส่องปลานั่นแหละอันนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะอยากรู้เหมือนกันหมายที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นหมายตกเล่นแถวบ้านผมเองเดี๋ยวให้ดู ช่วย <laughs> ไม่มีแต่ผักตบครับทุกคนผักเต็มเลยผมมาตกตรงนี้ได้อยู่สองปลานะก็จะเป็นปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนเล็กหลังๆมาแม่งไม่ได้เลยว่ะคือผมลองหลายอย่างแล้วเรียกได้ว่าลองทุกอย่างเลยเหยื่อสดเหยื่อปั้นมีหมดอะขนมปังไส้เดือนกุ้งไผ่เกตไผ่เขียวไผ่เขียวอะไรไผ่แดงกูลองหมดแล้วไม่แดกวิธีการตกแบบว่าหน้าดินสปิวจิงหลิวก็ไม่แดกเหมือนกันก็เลยสงสัยว่าแม่งปลามันหมดหรือยังวะมันมีปลาขึ้นอยู่นะมันเล็มผักตบอยู่ริมฝั่งอ่ะเออแต่ว่ามันไม่กินเบ็ดเรานะปลาแม่งน่าจะแบบว่าเคี่ยวจัดๆอ่ะแล้วปลามันก็ไม่ค่อยเยอะด้วยโดนเกือบหมดแล้วมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงที่จริงผมตั้งใจว่าจะไปถ่ายข้างในนู้นเว้ยแต่ว่าลืมมาล่มมาก็เลยมานั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันร่มๆดีแล้วก็มีคนแหวกผักตบไว้ด้วยเดี๋ยวลองหย่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอแดดร่มๆปุ๊บผมก็จะย้ายไปตรงนู้นนะมาลองดูชุดอุปกรณ์กันเลยดีกว่าสั่งมาจากใน TikTok นะประมาณ หนึ่งพัน บาทอ่ะคือครบเซตเลยนี่มีอะไรมั่งอย่างแรกเลยที่เขาให้มาก็จะเป็นนี่มีกล้องแล้วก็ไอ้นี้อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นแบบแท่งๆอ่ะน่าจะเป็นเอาไว้แบบแบบนี้เออให้กล้องมันตั้งนะเวลามันลงน้ำไปสายนี่ค่อนข้างยาวนะ สามสิบสี่สิบ เมตรอ่ะเออคือโยนได้ไกลอ่ะก็อันนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาไว้ติดแบบเก้าอี้อะมั้งจะเป็นตัวล็อกนะแล้วก็นี่มีจอมาให้วิธีการก็แกะได้เลยมันเด้งขึ้นมาให้เองเลยดู นี่เด้งขึ้นมาให้เองมีอยู่แค่นี้ทุกคนแล้วก็มีแถมสายชาร์จมาให้อันหนึ่งวิธีการใช้ก็ผมลองเปิดคร่าวๆดูแล้วรูเสียบมันจะอยู่ข้างๆนี้แล้วก็เอาตัวกล้องเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลย จึ๊บเออแล้วก็ทำการเปิดเครื่องเปิดเครื่อง เปิดปุ๊บ
The Bluetooth device.
นี่ มาละกล้องมาละ นี่ขึ้นเลยนี่ทุกคนในตัวนี้มันน่าจะมีแบตเตอรี่แหละแต่แบตมันน่าจะไม่เยอะนะถ้าใช้แบบทั้งวันเงี้ยก็ต้องแบบเสียบ power bank แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะอันนี้คือเห็นเลยนะเนี่ย เห็นหน้าปะทุกคนนี่ เห็นปะ เนี่ยหน้ากูครับ เห็นไหมอีเก้แม่งเฟี้ยวว่ะแม่งแบบตามรอยความฝันกูชัดๆแล้วก็ปุ่มปุ่มมีอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนปุ่มก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันก็ไม่ได้มีปุ่มเยอะนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มีแบบปรับอะไรด้วยนะทุกคนอ่าเจ๋งว่ะทุกคนปรับขนาดภาพได้ด้วย อ่าปรับขนาดภาพแต่ถ้ามันส่องใต้น้ำเนี่ยมันจะธรรมดาเกินไปนะครับเราก็จะทำการตกไปด้วยเราจะเอาแบบว่าเอาตะกร้อห้อยตะกร้อห้อยไว้ตรงนี้ครับแล้วก็มีตัวเบ็ดด้วยเอ้ยดูดิอยากรู้ว่าเวลาแบบเราตีตะกร้อลงไปใช่ไหมเหยื่อมันแตกตัวเม็ดโฟมมันแตกตัวอย่างเงี้ยหน้าตามันจะเป็นแบบลักษณะแบบไหนวะ สงสัยเหมือนกัน ก็เลยนี่เตรียมมาแล้วเราจะติดแบบว่ากับกล้องเลยแล้วก็เอาเหยื่อเนี่ยหุ้มตะกร้อไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยแล้วมาดูกันครับว่ามันจะมีปลาอะไรมั่งแล้วปลามันจะกินแบบไหน
A few moments later.
โอเคอันนี้เราได้ <laughs> แบบง่ายๆแล้วไม่มีอะไรมากแค่ห้อยตะกร้อเนี่ยมีตัวเบ็ดสองตัวเหยื่อเราใช้เป็นไฮเกรดแล้วกันพอดีมันเหลือไงพี่จะตื่นเต้นวะ มันเป็นยังไงวะนี่ตะกล้องกูขาดนี่กูต้องลงไปงมใช่ไหมเนี่ย ฮ่า ตายแล้วลูกไม่ใหญ่มากแล้วก็ไปหย่อนกันเลย เอาสายยาวๆกันเดี๋ยวเปิดกล้องรอเลยเพราะว่าเราจะได้ดูองศาไงสายยาวๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวตื่นเต้นวะ แม่นๆหน่อยนะ ชุบ เว้ยเอ้ยนี่ผักตบ เออได้ เฮ้ยลงก็ ยังพอดีเลยเฮ้ยทุกคนพอดีเลยเฮ้ยเห็นชัดอยู่นะเฮ้ยเหี้ยเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยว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 ไปที่ร่มๆกันเหี้ยเฟี้ยวอ่ะเค ไม่เหมือนในคลิปเลยทุกคนเดี๋ยวนะ ยังเหมือนวางระเบิดเลยอ่ะ เห็นไหม ทุกคนเห็นปะ นี่อะไรอ่ะ ของแท้เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้แล้วกันนะดูดิว่ามันจะมีตัวอะไรมามั่งทุกคนเห็นการแตกตัวของเหยื่อปะเฮ้ยมันเป็นแบบเม็ดๆเลยอะกำลังแบบลอยขึ้นอะเหยื่อฟุ้งค่อนข้างดีนะนี่นั่งมาสักพักแล้วนะยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย <laughs> แม้แต่ปลาตัวเล็กๆผมยังไม่เห็นเลยว่ะปลามันอาจจะแบบว่ายังตื่นอยู่เดี๋ยวกินขนมรอแม่สบายเลยนะเนี่ยไอ้สมมติถ้าเราแบบไปตกหมายธรรมชาติแบบเนี้ยตีไปใช่ไหมแล้วก็นั่งดูนะเอาแบบว่าเลื่อนเบ็ดให้มันมาใกล้ๆกล้องเงี้ย <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวอย่างเงี้ยนะเห็นปลากินปุ๊บวัดเลยเออไม่เหมือนจอแบบจอมอนิเตอร์ที่ hack map มันเนี่ยไอ้นี่แม่ง hack map <laughs> เปิดโปรมองทะลุถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีแบบว่าให้เปิดไฟด้วยนะเปิดไงวะเฮียเปิดไฟได้อยู่นะแล้วนี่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 ปุ่มเปิดไฟอยู่ข้าง อาจจะดูไม่ออกอาจจะต้องแบบว่าใช้ตอนกลางคืนนะ ปรับโหมดเล่นได้นะปรับแบบความสว่างปรับสีได้ด้วยปรับนู่นปรับนี่อะไรคือใช้ได้เนี่ยอันนี้อันนี้ปรับแสงเนี่ยอันนี้ ไป นี่ปรับแสงได้อันนี้สีสีอันนี้ yellow อยู่สีม่วงสีเขียว green สีฟ้า สีปกติ ผมว่าสีเขียวผมเฟี้ยวสุดว่ะมันเห็นง่ายดี เฮ้ยมันจะห้าวทำแต่นั่งสักพักแล้วไม่เห็นมีปลาเลยมาเลยวะเงียบสนิทเลยวะอย่าว่าแต่ปลาใหญ่เลยอะลูกปลาที่ไม่เห็นเลยอะแต่เหยื่อก็แตกตัวอยู่นะแตกตัวตลอดเวลาเลยเหยื่อยังฟุ้งๆอยู่เลยเหยื่อ
เป็นไงบ้างวะ
กูไม่เห็นปลาสักตัวเลยอะกูนั่งมาตั้งนานนะกูยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
เออไม่เห็นมีปลาเลยเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะเข้าไปอยู่เนี่ยวัดล่าเนี่ยเฮียเฮียไม่ขึ้นเลยเหรอ
เออไม่เห็นมีปลาเลยเลย
มันมันกว้างปะวะมุมไหนมุม โหเหี้ยน้ำมันเขียวด้วยวะ
ไม่ไม่กูปรับภาพให้มันสีเขียวไง
A few moments later.
คือไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยมันไม่มีปลาจริงๆนะเนี่ยนั่งเป็นชั่วโมงแล้วเฮ้ยถึงว่าปลาไม่ค่อยกินอ๋อไม่มีปลาว่ะหรือว่าตรงนี้มันไม่มีวะเดี๋ยวลองขยับดีกว่าเดี๋ยวเราขยับ ไปข้างในกันดีกว่า เก็บกล้องก่อนพี่เองก็ใช้ได้เนี่ยเอง เองชื่ออะไรเนี่ยนายชื่ออะไรอะไม่ได้มานานแล้ว เป็นไงมั่งวะน้ำน้ำโอ้ยน้ำลงน้ำลงโอ้โหมีคนตกบาร์แล้วมั้งเนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้ยังรกๆอยู่เลย อ่า โอ้โหเด็ดนี่ไงมันมีปลาอยู่เนี่ยดูดิแต่มันปลาอะไรอะดิอยากรู้อะอยากรู้ก็ต้องลอง yes จะได้เรื่องจากตรงเมื่อกี้ไหมเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ คนดูเหยื่อดิ กำลังแตกตัวเลยอะแม่งมาเป็นก้อนเลย ดูดิแม่งจะได้เรื่องไหมตรงนี้แต่ปลามันขึ้นเยอะอยู่นะ แต่ปลาอะไรไม่รู้อะแม่งไม่ยอมกินเบ็ดวันนี้แหละกูต้องได้รู้ เฮ้ยปลานินปลานิน เฮียปลานิน ที่แม่งว่ายไปเลยไม่เหลียวแลเหยื่อกูเลยแม่งว่ายแบบปรึ๊ดไปเลยอ่ะมันไม่กินอ่ะแม่งว่ายผ่านแบบผ่านไปเลยอ่ะทำการโยนใหม่ดีกว่าลองเปลี่ยนเป็นจุดนี้แทนที่ปลามันขึ้นนะเราลอง โยนไกลๆดู แต่ว่าโยนลงไปนี่กล้องนี่มันตั้งแบบตั้งตรงทุกรอบเลยนะกล้องไม่มีนอนเลยอะเพราะว่าสมดุลกล้องมันดีอะเย็นน้ำลาย โยนลงไปนี่คือแบบตั้งสวยทุกดอก เฮ้ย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 แล้วแวบๆ เอ้ยปลานินปลานินเฮียมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเฮียแม่งเมินเหยื่อกูเลยตัวใหญ่อยู่นะหรือว่ามุมกล้องวะเฮียโอเคเราคงได้ข้อสรุปแล้วแหละว่ามันมีปลานะแต่ว่าแม่งไม่สนใจเหยื่อเลยแม่งว่ายผ่านกันแบบสี่ห้าตัวตั้งแต่นั่งมาก็คือไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้นที่มากินเหยื่อเราเลยก็เดี๋ยวลองย้ายไปคลองใหญ่ดูดีกว่าคลองใหญ่เนี่ยมันจะมันกินอยู่แล้วแหละยังไงก็กินอ่ะแต่ว่ามันจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันจะขุ่นหน่อยอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่ะปลาคลองเงี้ยแต่เราโยกไปคลองใหญ่กันดีกว่า ถึงแล้วที่ใหม่เราคราวนี้เรามึงแดกแน่นอนยังไงก็กินอย่างนั้นมันก็ต้องมีแบบว่าสวายสักตัวหนึ่งอะแต่ว่าเอ้ย เฮ้ น้ำไม่แดงเว้ยเฮ้ยตกได้ใช่ได้ตกหรือวะใช่ใช่สายเย็นนี่ตกเหี้ยเสียวเสียวเครื่องพังว่ะขอตัวเดียวแล้วกันนะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเวลาแบบปลามันกินอ่ะเออปลามันดูดตะกร้ออ่ะหน้าตาเวลามันดูดตะกร้อแล้วแบบมันติดเบ็ดแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ อยากรู้แค่นี้แหละเครื่องก็ไม่ใช่ถูกๆไอ้สัตว์พันหนึ่งเอามาเล่นอะไรก็ไม่รู้เอาไกลๆไม่ต้องไกลมากคือมันจะเห็นก่อนหรือเปล่า น้ำมันจอกแดงๆหน่อยเฮ้ยอยากรู้อ่ะโอ้ทุกคนต้องอยากรู้แน่เลยว่ะกูอยากรู้เราจะเสียสละเอง สรุปติดต่อ เร็วๆๆๆๆ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ มันจะเห็นไหมวะ โอ้ยเฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้ยเห็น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 เนี่ยเหยื่ออยู่ตรงเนี้ยเห็นเม็ดโฟมอะเม็ดโฟมรออยู่นะนี่เม็ดโฟมสองเม็ด <laughs> จะมองไม่ดึงกล้องไปเลยเหี้ยเริ่มไม่เห็นแล้วตอนนี้น้ำมันกำลังไหลอ่ะในน้ำเลย นี่น้ำมันไหลแรง ตะกอนทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ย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 อะไรอะไรอะไร อะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย ยี่กล้องขยับเลย ตัวอะไรวะ เออปลาเข้าละปลาเข้าละ แม่งเข้าเหยื่อนะแม่งเข้ากล้องกู เดี๋ยวนี่นี่นี่กินอยู่กินอยู่มาแล้วมาแล้วปลาอะไรไม่รู้มาแล้วมีตัวมาตอมอยู่คือแม่งขุ่นคักเลยอะ ปรับโหมดดิ ปลามันคงแบบว่าระแวงกล้องอะทำไมเอ้ยเอ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียน <laughs> เอ้ยโอ้มาเป็นฝูงเยี่ยมมาเป็นฝูง <laughs> โอ้ยโดนแล้ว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  โดนแล้ววิ่งโดนแล้วติดแล้วติดแล้วจะติดแล้ว อ้าว ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วนี่ไงติดแล้วเอ๊ะ <laughs> วิ่งติดแล้วติดแล้วกูได้แล้วกูได้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงติดอยู่อ้าวเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่นี่นี่ไอ้หางแดงหางแดง นี่ โอ้ my god เฮียได้แล้ว เอ้าเฮ้ยยังปั่นเอ้ากูได้เฉย โอ้โหเท่เว้ย ยังไม่ธรรมดาว่ะคนนี้ เก็บเฮ้ยโอ้ยยังแม่งมันวะ อุ้ยแม่งมาเป็นฝูงเลยอ่ะแม่งเข้าว่ะตะเพียนเข้า ตะเพียนหางแดงอ่ะธรรมดานี่แม่งมีแต่สวายตรงเนี้ยเฮ้ยเยี่ยมันว่ะ เฮ้ยได้ไงวะเนี่ยแม่งดูดจวบแม่งติดเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ที่ใช้ได้นี่หว่านี่อ้าว เหี้ยอะไรไม่รู้จะต่อต่อเต็มเลย เดี๋ยวดึงก่อน ดึงออกมาก่อน อ่าหลุดแล้ว เฮ้ยนี่มาแล้วสังคว่าตัวหนึ่งเฮ้ยไปตอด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 เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ติดแล้ว ดูดูดูโอ้โหวนแม่งแม่งดิ้นแม่งดิ้นอุ้ยเหี้ยติดต่อไอ้สัตว์ มันจะติดต่อ มันจะติดต่อ แม่งลากไปโดนต่อเมื่อกี้อยู่ไหม ไม่ดิ้นเลยวะ นี่ไง ได้ละ เอ้าเทระเบิดที่กูเทระเบิดว่ะเฮียมีใครทำแบบกูบ้างวะไม่น่ามีอ่ะ สั่งแต้มมันต้องแบบให้สายเนี่ยมันใกล้ๆกล้องหน่อยเออเนี่ยนะจะบอกว่าสายที่ผมใช้ร้อยเนี่ยเส้นได้นะได้จากกระเป๋าเนี่ยเนี่ยสีขาวเนี่ยเซฟไว้เวลาสมมติถ้าปลาใหญ่มันดึงเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบจุดกระชากลักถูจะได้ดึงขาดไปเลยตรงไหนดีเอ้ยลองลองลองตรงนี้ลองตรงนี้ เอ้ย โอ้ย ดู เม็ดโฟม ใช่ป่าวะเออนี่เม็ดโฟมเม็ดโฟมดูการแตกตัวของเหยื่อ นี่มาแล้วมาแล้ว แม่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ช็อกเกอร์เยอะ เออนี่ไงมาแล้ว มาแล้ว แม่งมาแล้วโอ้ย ยี่เต็มเลย นี่นี่นี่ดูดูอันนี้ปลาซิวอันนี้ปลาซิวมันลังเลเว้ยลังเลไม่ยอมกินเว้ยมันใกล้กล้องไงไม่ยอมกินว่ะมันใกล้กล้องเกินไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมหน้าตาเหมือนปลานิลวะเฮ้ยปลานิลปะวะ เฮ้ยแต่น้ำมันแรงนะมันจะมีเหรอวะ มึงดูตะขอเบ็ดดิตะขอเบ็ดมั่งแบบ <laughs> โอเคโยนใหม่ ว่าแล้วตรงนี้มันไม่ค่อยลุ่ง ไม่ค่อยมีปลาตรงเนี้ยมีแต่ปลาซิวตรงเนี้ยแต่เราเห็นปลาแปลกๆด้วยว่ะปลาอะไรก็ไม่รู้อะปลานิลเปล่าวะกูหาเล่นจัดเลยทุกคนอย่าเปิดโลกกูจัดเลยนะ อันนี้โยนไกลเลยเนี่ย ลงแล้วลงแล้ว โอ้ยน้ำลึกจัด อ๋อนี่ไงเปิดไฟเปิดไฟตอนคืนเฮ้ยยี่เมื่อกี้เหมือนเห็นหนวดว่ะ ใช่ไหมวะ เฮ้ยปรากฏปะวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยงขยง เฮ้ยปลาอะไรวะทุกคนมีหนวดด้วยเมื่อกี้เห็นหนวดแม่งเข้ากล้องอ่ะเอ้ยนี่ไงนี่หนวด เอ้ยนี่ไงหนวด อ่ะโดนละโดนละโดนละ ขยับละกล้องขยับละ เฮ้ยนี่ไงหนวด หนวดปลาอะไรวะไม่ขยงก็ปลาดุกอ่ะอุ้ยปลาเยอะมากเลยวะเฮียโยนลงไปแม่งแบบ ตุบตับตุบตับกันเนี่ยเรียบร้อยครับ โดนแล้วหนึ่งตัวนี่ไงโดนละ ตะเพียนตะเพียนใหญ่ด้วย ดูดูดู โดนละ ตัวใหญ่ด้วย นี่ เรียบร้อย อ๋อนี่ไงได้แล้วหางแดงไม่ใช่ตะเพียน เฮ้ยมันทำให้ผมเห็นแบบว่าภาพเวลาตกปลาหน้าดินอะชัดขึ้นเว้ยกูว่าขยงเพราะว่าเมื่อก่อนที่เนี่ยมันมีขยงอยู่ เอาใหม่ดิเพื่อความชัดเจน แต่ว่ามันจะลึกไปหน่อยวะต้องแบบ ข้างๆหน่อย เมื่อกี้เราโยนไปตรงกลางไง อ่า ชัดแจ๋วอุ้ยลงไปแม่งสวบ ลงไปมันสวบลงไปมันสวบมันไล่กันสวบอือหือ อือสังขวาสสังขวาสลุมสังขวาสลุม โอ้โหโอ้โหแม่งมาเป็นฝูงเลยดูดิเฮียโคตรเยอะเลย แต่มันเล็กเกินไง ยังไม่มีตัวไหนติดมาละมาละตะเพียนมาละตะเพียนแม่งมันร่วมด้วยแต่รู้สึกเหมือนจะโดน เฮ้ยพี่ใหญ่เหรอ เฮ้ยปลาดุกเหรอปลาเฮียอะไรวะน่ะมันตัวยาวๆอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตะเพียนใหญ่เฮียตะเพียนใหญ่เห็นป่ะเห็นป่ะ เออเออสวายสวายมึงใครเนี่ยเฮียเต็มไปหมดเลย โอ้โหโอ้หน้ากล้องหน้ากล้องปลาแล้วนะเรียบร้อยโดนละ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 ปลาอะไรไม่รู้แต่โดนละ โดนละครับ อ่า อ้าวหลุด หลุดเหรอเอายังอยู่ เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่รอบนี้ตัวใหญ่ รอบนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวเก็บกวน เนี่ยโอ้ไม่ใหญ่เหี้ยมุมกล้อง ดูเท่าเดิมเลยอะมุมกล้องมุมกล้อง <laughs> กูโดนหลอกคิดว่าตัวใหญ่เหี้ยดูดิ อืมหวานเจี๊ยบตัวแม่งเล็กเกินอะคือคือมันมีเยอะมากนะแต่ว่าตัวมันเล็กอะดูดเม็ดโฟมเข้าไปในปากไม่ได้อะไซส์นี้ก็พอดูดได้อยู่แต่ก็ยังเล็กอยู่ดี สวย ส่งหน่วยจู่โจมใต้น้ำมา มาแล้ว แสงมันสะท้อนหน่อยนะขออภัย มาแล้วมาแล้วสังขวาสสังขวาส สังขวาสจิ๋ว อือหือ อือหือ อือหือดูดิเพียบเลยอะ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เนาะ ดูดิ โอ้ยเฮีย โดนแล้วเต็มเลย ดูดิดูดิดูดินี่ดูมันกินดิ นี่ดูมันกินดิทุกคน เรียบร้อยครับเหยื่อหมด อดแดกแต่ก็ว่าเล่นหมดเลยชู้ กลางน้ำเลย สวย เหยื่อรอบนี้สวยจัด เนี่ยเห็นเป็นโฟมชัดสองเม็ดเลยอะ มาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บมาเป็นขโยงเลยฮะ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเฮียแม่งดูดตะกร้อกูเลยโอ้ยโดนโดนนั่นไงนั่นไงเรียบร้อยเรียบร้อยนั่นนั่นนั่นมึงกินเม็ดขาวๆแล้วมึงกินเข้าไปดิเออมึงดูดดิไปดิ มึงดูดเข้าไปดิไอ้ควายเรียบร้อย เสร็จโจรนี่ครับ แบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับทำไมกล้องนิ่งๆโดนไหมโดนไม่โดนโดนไม่โดนกล้องนิ่งๆแบบนี้เต็มปากเลยเมื่อกี้เห็นอยู่ ดูก่อนดิโดนไหมไม่โดนครับทุกคนแหม รอดมือไปได้ <laughs> สวย โอ้ยฝุ่นฟุ้งเลยวะ ปลาอะไรวะ โอ้ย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 หางแดงหางแดงตัวพี่โอ้โหตัวเบลอเลยทุกคนดูดิ เต็มเลยอะ เฮียฝูงตะเพียน เรียบร้อย <laughs> โดนกูหนึ่งตัว ดูดิวิ่งใหญ่เลย นี่นี่นี่โอ้โหตัวเบลอเลย โดนครับไม่ทำอะไรก็ได้ปลากินครับอ้าวหางแดงนี่หว่าไม่ใช่ตะเพียน ในกล้องแม่งแยกสีไม่ออกไอ้เหี้ยปุ๋ยแม่งมาเป็นฝูงเลยอ่ะโคตรเยอะอ่ะเห็นปะเฮ้ยแม่งหมายกว่าตกหน้าดินอีกไอ้เหี้ยเอาคอนเบ็ดดีๆมาไม่ค่อยได้นะพอกูเล่นเท่านั้นแหละโอ้โหแดกกระจายเลยอืมมาแล้ว หนวดจู่โจมใต้น้ำกู คาใจว่ะแม่งมีตัวตัวมีหนวดอะมาแล้วโอ้โหพูดแล้วก็มาเลยเหี้ย ว่าฝูงมันอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยโดนแล้วยังไม่โดน ดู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 เรียบร้อยครับ โดนไหม โดนไหม ยังไม่โดนยังไม่โดนตกใจเฉย แต่เยอะจริงนะเนี่ย ปลาเยอะมากเลยว่ะ เนี่ยเนี่ยโดน ยังไงต้องมีโดนทั้งตัวไม่โดน เนี่ยดูดิโอ้โห อือ ปลาเลยเอ้ยปลาอะไรวะน่ะ เหี้ยเมื่อกี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์โดน ต้องโดนกูแล้วดอกเนี้ย เฮ้ยไม่โดน ตะขอเราสองอันเองอะถ้าเป็นตะกร้อพวงนี่ โดนอะยังไงก็โดนแม่งรุมขนาดเนี้ย เฮ้ยอะไรอะจ็อกเกอร์ไอ้โคย <laughs> จ็อกเกอร์ นี่น่ะมาแล้วไอ้สัตว์โอ้โห ตัวไม่ใช่เล็กๆตัวไม่ใช่เล็กๆโอ้โหโอ้โห โอ้โห บังมิดเลยเหี้ยบังกบมีสองตัวด้วยเหี้ยผัวเมีย ดูดิ ไอ้เหี้ยถ้าพี่เล่นแบบนี้ตัวอื่นจะได้กินไหม มึงดูดิแม่งนอนทับเลยแม่งนอนทับตะกร้อเลยอ่ะโอ้โหน้าแม่งโชว์หลาเลยดูดิเออเออเออ โอ้ ไม่แดกกล้องกูไปเลยนะกูแม่งดูดเลย <laughs> แม่งดูดตะกร้อกูเลยเยี่ยมดูดิ ดูดิทุกคน โอ้ยับเลยโอ้แม่งดูดยับยับเลยอ่ะ ดูหน้ามัน แต่ตะขอจมมาบอกเลยมึงหมดสิทธิ์อ่ะอันนี้ตะขอลอยไงไม่ค่อยโดนหรอก นี่อ่ะเรียบร้อยโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไม่โดนโดนไหมไม่น่าโดนว่ะ ไม่โดนไม่โดนปลาแม่งตกใจ เฮียโคตรนัวเลย ปลาอะไรตอนมีอะไรก็ไม่รู้ นัวแบบ <laughs> มันก็ยังไม่ไปเนาะดูดูดิดูดิอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตะเพียนตัวนี้ตะเพียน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  วันนี้เราได้กินตะเพียนโอ้ยอีโคตรเยอะอีโคตรเยอะโอ้โหบานเลยถ้าแบบใช้ตะขอแบบ ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ยแล้วก็เศษเม็ดโฟมเงี้ยตายกระจายเลยอะวัดแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะโอเคดอกสุดท้ายแล้วพอแค่นี้ครับสำหรับวันนี้นี่ยังไม่ถึงก้นน้ำเลยนะมาดูสังกว่าดิ ลุมถึง <laughs> โอ้โหเปิดมาก็ซีเข็ดเลยกู ไอ้ห่าอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดน โดนแน่ เยอะแบบนี้ยังไงก็โดน โดนไม่โดน โดนไม่โดน ยังไม่โดนนะครับ ตัวมันเล็กเกินไปครับดูดิแบบลูกเกิดอะโอ้ยมีตัวใหญ่อยู่โอ้ยหางแดงล้วนเลยว่ะ ดูดิ ปลาแม่งเยอะมากอะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไซส์ทอดกรอบไอ้เหี้ยตัวเล็กๆอะแบบกินทั้งก้างอะทุกคน <laughs> มันกลมมากๆปวดคอว่ะ ว่าแสงมันเข้าเห็นปะ เรารู้แหละถ้าเรามาตกรอบหน้าเราต้องใช้ ตะขอเบอร์อะไรเม็ดโฟมขนาดเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีตัวใหญ่เลย ต้องรอให้ชุดนี้โตก่อนค่อยว่ากันวันนี้ก็มาลองเทสกล้องเฉยๆโคตรมัน <laughs> แม่งเป็นการแบบเปิดโลกกูจัด เปิดโลกแบบจัดๆเลยอ่ะโอเคครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้พอได้มันอยู่แต่รอบหน้าเดี๋ยวผมกล่าวว่าจะไปบ่อตกเล่นนะแล้วก็เอากล้องไปหย่อนดูแล้วก็ตกแบบสไตล์ชิงหลิวเฮ้ยมาดูเขาว่าอาการตอกเนี่ยปลามันจะกินแบบว่าลักษณะไหนนะโอเคครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ก็แปลกๆใหม่ๆดีสนุกดีครับทุกคนไป ลุย